บ่แม่นรถมือสอง
บ้าโอ้
ไอ้เอ้ยสิพา
จะแม่นน้อสู่
พี่น้องมานั่งรถเบิ่งเบิ่งเบิ่งเออถอดเกิบเด้อ
ขึ้นรถก็บอกกูถอดเกิบ ปัญหากูล่องรถหลงเกิบมันเลย ปัญหาพักกูขี่ไป
<laughs> มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถ รถเมียไปซื้อรถเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อสันวันดีมื้อสีวันงาม เพิ่นก็ซื้อรถก็เลยมาพาพี่น้องมาเบิ่งล่ะ อันนี้เพิ่นเป็น แม่ย่าเพิ่นแม่ย่าหลาเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นเป็นคนอดออมประหยัดอยู่ประหยัดกินเพิ่นก็พอมีเงินมีทอง พอได้ซื้อรถก็เลยพาพี่น้องมา มาเบิ่งเดี๋ยวบ่ทัน
โอ้ยจะแม่นกูเหม็นรถไหมกูสิ
เบิ่งข้างในดอกสิพาเบิ่งข้างนอกก่อน
รถรถอันนี้มัน เป็นรุ่นตัวท็อปนั่น
เออ
ตัวท็อปคือทุกอย่างต้องอยู่ในตัวเดียวเนี่ย
อันนี้เพิ่นก็เลย พา ก็เลยพาพี่น้องเบิ่งแต่ว่าถ้าเจ้าของขี่คือสิกินยาแก้เมารถไปนำก่อนล่ะ
ได้ได้ได้นอนไปเลยล่ะกินยาแก้หักเลยล่ะกูนี่
พี่น้องเออ กินยานอนไปเลยล่ะถ้าขี่รถแบบนั้นสิ เพราะว่ายายหมวยสมแต่รถกระบะข้างนอกพี่น้อง
โอ้งามแท้
งามบ่ยาย
งาม
อืม
บัดเพิ่นสิไปซื้อของอันใดใส่
เออก็มีรถบืดรถข่อยก็มี บ่ต้องยากหรอกไอ้รถซื้อของนั่น นี่ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งละมามามานั่งลองมองยาย บัดพาเพิ่นได้พาไปเที่ยวมา
โอ๊ย
ขึ้นมาขึ้นมา
ยายกินยากยายกินยากยายบ่เอาดอก
บ่ขึ้นบ่มาขึ้นลองเบิ่ง
เอายื่นนี่ก็ได้ตัว
เออยืนนี่บ่เอายืนนี่ก็นี่อ้ายพาพี่น้องเบิ่งข้างในก่อน
เออ ยื่นนี่ เออยื่นนี่ตัวมันดีดี
อันนี้ก็สิมาเบิ่งข้างในล่ะพี่น้องว่า
เออเบิ่งข้างใน
มันเป็นจังไดเนาะมันก็เป็นรถ เจ็ดที่นั่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออเออ
อันนี้อันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งก็งามบ่พี่น้องงามอยู่เด้อ
งามอยู่เด้อ
ถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งก็สิไปซื้อคือเพิ่นคือกันล่ะ
ก็ก็สิพื้อกันล่ะ
เออสแม่นดวงดี
เออ มื้อเฮือนี่ก็เลยเลขออกเลยเด้ถ้าบุญ
ก็เลย พาพี่น้องมาเบิ่งนี่มา รีวิวรถให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ลงเพจลงเพจลงเพจ
ก็สิอาศัยรถเพิ่นนี่ล่ะเวลาไปเที่ยวพี่น้อง
เออแม่นอยู่
เออ ไปเที่ยวก็สิอาศัยรถเพิ่นนี่ล่ะ ก็เลยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเป็นจังไดพี่น้องงามบ่น้อ งามบ่งามบ่ อันนี้ก็ ราคาก็บ่ได้ถามเพิ่นดอกพี่น้อง ราคามันก็ แพงอยู่แพงอยู่ แพงอยู่เด้อ ราคาก็พอ แพงอยู่แต่ก็สู้คือเก่าล่ะคนอยากได้คนมักเนาะล่ะ คนมักคนอยากได้ก็ต้องสู้เอาตัวละพี่น้อง เออ อันนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งละ รถ คันงามๆ
หาที่แท้เขาบ่ทันมั่นใจสิครับ
ปุ๊บ
มันก็ดีอยู่ว่าคนขับรถคัน
พาเบิ่งข้างนอกก่อน
ที่ได้คันนี้มันสิง่ายเลยนะ
ปิ๊บ
รถบ่ได้มีกุญแจเด้นี่ รถใจรีโมทอย่างเดียว กดมือ มันเป็นตัวท็อปรุ่นล่าทีนี้เขาก็สิออกมา